อ่าสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสมัคร Apple ID กันนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่แบบว่าสมัครแล้วมันไม่มี Error กลางทางแน่นอน เพราะบางทีสมัครผ่าน iCloud ปุ๊บขั้นตอนมันจะไม่ผ่านก็มีเหมือนกัน กลางทางอย่างเงี้ยแบบว่าไปต่อไม่ได้ ติดหน้านั้นหน้านี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาสมัครวิธีที่แบบว่าไม่ติดแน่นอนให้ดูเลยแล้วกัน อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เข้ามาที่ App Store ก่อนเลย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดยกเลิกไปก่อน อ่า เสร็จแล้วเราก็มาเลือกแอปแอปหนึ่งที่เป็นแอปฟรี เรากดมาเลยผมเอาทีวีออนไลน์ เราก็กด search ไปปุ๊บพอมาหน้าอย่างนี้แล้วเราก็กดเลือกติดตั้งไปเลยนะครับ อ่า มันก็จะถามเราว่าคุณมี ไอ ดี เดิมอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณจะสร้างใหม่ เราก็กดสร้าง Apple ID ใหม่ อืม เสร็จแล้วมันเลือกประเทศมาเป็นไทยแลนด์ เราก็กดถัดไปเลยนะครับ เรากดยอมรับไปเลย เสร็จแล้วปุ๊บ อ่า มันก็จะถามหาอีเมล เราก็ไปสมัครอีเมลมาอีเมลหนึ่ง ซึ่งเป็นอีเมลที่เราสมัครใหม่นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยผมสมัครมาเรียบร้อยแล้ว กำลังเข้าอยู่เลย อ่า เนี่ยครับ ผมสมัครใหม่ อันนี้ก็จะเป็น dmobile สองห้าสองห้าสองห้า at gmail dot com ปึ๊บ พอสมัครอีเมลมาใหม่ปุ๊บ เราเข้าหน้านะไม่รอเลยครับ แล้วเราก็มาเอามาใส่ในอีเมลตัวนี้ อ่า ที่อยู่ใน iPhone ของเรา พิมพ์ลงไปเลยหรือถ้าใครมีอีเมลที่สมัครไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถเอามาใช้งานได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งรหัสผ่าน จะต้องมีตัวพิมพ์เล็กตัวเลขตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ อ่า นี่ครับผม ตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขแล้วก็มาใส่รหัสยืนยัน ปึ๊บ หลังจากนั้นแล้วก็เสร็จสิ้นไป แล้วก็มาเลือกคำถาม เราก็มาเลือกคำถามมาว่าเราจะเอาแบบไหน จัดเลี้ยงตัวแรก งานในฝัน เราก็พิมพ์ลงไป ตอบมั่วไม่ได้นะครับ เพราะบางทีถ้าเราจำรหัสไม่ได้ มันก็จะถามคำถามเราพวกนี้แหละ เราก็จดไว้ดีๆ อ่า อีเมลใส่ความช่วยเหลือเราไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แล้วเราก็มาเลือกวันที่เลย อ่า เราเกิดเดือนอะไร พศอะไร อ่า เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้น แล้วก็ถัดไป ปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้เราก็เลื่อนมาเลย แบบไม่มี Mastercard Visa เราก็มาเลือกคำขึ้นต้นครับผม แล้วก็พิมพ์ชื่อไป เราก็พิมพ์ที่อยู่ไป แล้วก็มาใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ปึ๊บ มันก็บอกว่าส่งอีเมลการยืนยันไปแล้วที่ ทีโมบาย สองห้าสองห้าสองห้า แอท จีเมล ดอท คอม ก็เป็นอีเมลที่ผมสมัครไว้แล้วครับ เห็นไหม หน้านี้มาปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ ผมก็มานี่ครับ ทำต่อตรงนี้ เข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็มาเลือกเป็น Gmail อ่า ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมีบอกว่าตรวจสอบ ยืนยัน Apple ID ตรงนี้ อ่า เราก็คลิกไปเลยจดหมายตัวนี้ แล้วมันก็มาบอกว่าตรวจสอบยืนยันตอนนี้ เห็นไหมครับ แล้วเราก็คลิกลงไป เสร็จแล้วมันก็จะให้ผมใส่อีเมล ซึ่งผมก็อีเมลผมก็คือตัวนี้ ปึ๊บ ผมก็ใส่ไป หลังจากนั้นผมก็จะใส่รหัสผ่าน อ่า เนี่ยเดี๋ยวผมใส่รหัสผ่านแล้วนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ อ่า มันก็บอกว่าที่อยู่อีเมลได้รับการตรวจสอบยืนยันแล้ว เสร็จสิ้นก็คือว่าการสมัคร Apple ID ของเรานี่คือว่าสำเร็จไปเรียบร้อย ถ้าเราไม่มายืนยันที่อีเมลนะครับ ไอ ดี เรามันจะใช้ไม่ได้ มันจะโหลดไม่ได้ แล้วเราก็มาดูในตัวเครื่องนะทีนี้ ว่าสมัครผ่านไหม เราก็บอกว่าเสร็จไป อันนี้มันบอกให้เราใส่รหัสผ่าน เราผมก็จะใส่ก่อนนะ อ่า ยืนยัน Apple ID ปึ๊บนะอันนี้กำลังโหลดอยู่นะครับ อันนี้มันก็กำลังประมวลผลอยู่ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ไม่ยากเลยถ้าทำตามขั้นตอนทุกอย่าง บางแรกๆมันอาจจะช้ามันอาจจะทำตามยากนิดนึงแต่เดี๋ยวทำบ่อยๆเข้าเดี๋ยวมันก็จะเป็นเองนะครับอ่าเพราะว่า Apple ID ของเราผ่านเรียบร้อยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นบทเรียนให้กับคนที่กำลังหาวิธีทำว่าทำไม่เป็นนะครับทำไม่ยากเลย แรกๆอาจจะสับสนนิดหน่อย แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆเลยครับ